สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันแบบสบายๆ แต่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึก และสำคัญกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพอสมควรครับ เป็นเรื่องของผู้เล่นคนหนึ่ง ที่ชื่อของเขากลับมาอยู่ในวงสนทนาอีกครั้ง รูเบน เนเวส ก่อนจะเริ่ม ขอพูดกันตรงๆตั้งแต่ต้นนะครับ ว่านี่ไม่ใช่ข่าวที่ยืนยันแล้ว และไม่ใช่การฟันธงว่าใครจะย้ายหรือไม่ย้าย แต่เป็นการวิเคราะห์จากภาพรวมที่มีอยู่ แบบที่เรานั่งคุยกัน ในมุมของคนที่ดูฟุตบอลมายาวนาน ผ่านทั้งยุครุ่ง และยุคที่ทีมต้องตั้งหลักใหม่ คำถามง่ายๆคือ ทำไมชื่อของรูเบน เนเวสถึงถูกพูดถึงกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงเวลานี้ แล้วถ้าสมมุติว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริง มันจะบอกอะไรเกี่ยวกับทิศทางของทีม ภายใต้ยุคใหม่ได้บ้าง ค่อยๆฟังไปด้วยกันครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในปลายปี 2025 ถ้าเรามองแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงปลายปี 2025 ภาพที่เห็นไม่ใช่ทีมที่ล้มเหลว แต่ก็ไม่ใช่ทีมที่นิ่งแล้ว ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ผลงานอาจมีสะดุดบ้าง มีเกมที่ดูดีบ้าง และมีเกมที่ทำให้ต้องตั้งคำถาม แต่โดยรวมแล้ว ทีมยังอยู่ในกลุ่มที่พอแข่งขันได้ครับ ยังไม่หลุดจากเส้นทางยุโรป ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนอะไรอย่างหนึ่งชัดเจน นั่นคือโครงสร้างทีมพื้นฐานยังไม่พัง แต่ยังไม่สมดุลนั่นเอง และตำแหน่งที่เห็นชัดที่สุดคือแดนกลาง ไม่ใช่เพราะขาดนักเตะ แต่เพราะบทบาทของนักเตะยังไม่ลงล็อกกับระบบครับ ปัญหาแดนกลางที่ไม่ได้แก้ด้วยเงินอย่างเดียว ถ้าเราลองไล่ดูชื่อกองกลางของยูไนเต็ดตอนนี้ กาเซมิโลยังเป็นผู้เล่นที่มีคลาส มีประสบการณ์ แต่ฟุตบอลระดับสูงไม่ปราณีใครเรื่องอายุ เขาอาจยังเก่ง แต่ไม่สามารถแบกรับเกมหนักๆ ได้ทั้งตลอดฤดูกาลเหมือนเดิมครับ มานูเอล อูกาเต้ เป็นมิดฟิลด์ที่ขยัน ทุ่มเท แต่เมื่อทีมต้องการคนที่พาบอลออกจากแดนหลัง ภายใต้ความกดดัน เขายังมีข้อจำกัด ส่วนคอบบี้เมนู เป็นเด็กที่มีแวว แต่การพัฒนาการต้องมาพร้อมโอกาสครับ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ปัญหาของยูไนเต็ดจึงไม่ใช่ไม่มีใครเล่นได้ แต่คือไม่มีใครที่เหมาะสมกับบทบาทนี้แบบครบถ้วน และตรงจุดนี้เอง ที่ชื่อของรูเบน เนเวสถูกหยิบขึ้นมาพูด รูเบน เนเวสในวัย 28 ปี ถ้าพูดถึงรูเบน เนเวสสำหรับแฟนพรีเมียร์ลีกแล้ว คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากครับ เขาเคยเป็นกัปตันทีมวูล์ฟแฮมป์ตัน เคยเป็นคนคุมเกม และเป็นคนยิงประตูสวยๆจากนอกกรอบเขตโทษ ให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆครับ วันนี้เขาอายุ 28 ปี อยู่ในช่วงที่เรียกว่า รู้จักเกมดีที่สุด แม้จะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย แต่จากรายงานต่างๆ เขายังรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดี และอย่าลืมว่า ในปี 2026 คือปีฟุตบอลโลกสำหรับนักเตะทีมชาติ การได้ลงเล่นในลีกระดับสูง มีผลต่อทุกอย่าง ทั้งฟอร์ม ทั้งสายตาโค้ชทีมชาติ และความพร้อมของตนเอง มันอาจไม่ใช่เหตุผลเดียว แต่เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ ถ้าเนเวสมา ระบบจะเปลี่ยนอย่างไร ในระบบของอโมริม กองกลางสองคนคือหัวใจของทีม ถ้ามองในเชิงแท็กติก เนเวสคือผู้เล่นที่ยืนต่ำได้ อ่านเกมได้ และจ่ายบอลแรกได้ดี สิ่งที่สำคัญมากคือ เขาจะช่วยให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ต้องถอยต่ำบ่อยเหมือนที่ผ่านมา บรูโน่จะได้อยู่ในพื้นที่ที่เขาอันตรายที่สุด นั่นคือพื้นที่สุดท้ายก่อนเขตโทษ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม คือความเข้าใจในแนวคิดฟุตบอลแบบโปรตุเกสครับ อโมริม บรูโน่ และเนเวส พูดภาษาแท็กติกเดียวกัน ซึ่งในฟุตบอลระดับสูง เรื่องแบบนี้ช่วยลดเวลาปรับตัวได้มาก เงินคืออุปสรรคที่แท้จริง แต่ฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนามครับ อุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลนี้คือค่าเหนื่อย มีรายงานว่าเนเวสรับค่าเหนื่อยระดับสูงมากในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งขัดกับแนวทางใหม่ของยูไนเต็ดภายใต้อีนีออส ถ้าดีลนี้จะเกิด มันต้องเป็นดีลที่ทุกฝ่ายยอมถอยคนละก้าว เนเวสต้องยอมลดค่าเหนื่อย ยูไนเต็ดต้องมองเขาเป็นตัวแก้ปัญหาระยะสั้นถึงกลาง ไม่ใช่สัญญาระยะยาว 7 ปีแบบในอดีต ตลาดและคู่แข่ง มีการพูดถึงสโมสรอื่นที่อาจจับตาเนเวสอยู่ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม ทุกอย่างยังอยู่ในขั้นรอดูท่าที ซึ่งก็หมายความว่า ถ้ายูไนเต็ดจะเดินเกมนี้จริง ต้องตัดสินใจเร็วและชัดเจน ถ้าเขามาจริงจะกระทบใครบ้าง การมาของเนเวสจะไม่ใช่แค่เพิ่มชื่อในทีม มันจะกระทบบทบาทกองกลางคนอื่น ทั้งอูกาเต้ ไมนู และกาเซมิโร่ นี่คือการเปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาชั่วคราวอย่างเดียว สุดท้ายแล้ว รูเบน เนเวส กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอน มันคือความเป็นไปได้ที่สะท้อนว่า ยูไนเต็ดกำลังคิดอะไร และกำลังจะไปทางไหน ถ้าเกิดขึ้น มันอาจเป็นดีลที่เงียบ แต่ที่สำคัญ ถ้าไม่เกิดขึ้น มันก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของยุคใหม่ที่รอบคอบกว่าเดิม ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ